สวัสดีนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสักบ่ายโมงแล้วนะฮะ Mazda สาม Skyactiv นะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ในตระกูลเบนซิน Skyactiv แล้วกันเนอะช่วงนี้ก็มีหลาย ๆ คันนะครับ ที่ใช้งานกันมาหลายกิโลเมตรแล้ว มันจะเริ่มมีอาการน้ำมันซึม นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างมอสกำลังถอด เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนิดนึง นี่ คันนี้ซึมตรงไหนนี่ ซึมหลังเครื่องนะครับ นี่ แล้วก็ช่วงรอยต่อจะมีปั๊มแรงดันสูงด้วยนะฮะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วนะครับ นะฮะ แล้วก็ในบางคันเนี่ยจะมีออกตรงนี้ด้วยตรงเซ็นเซอร์นะครับ นี่ นะครับ จะมีออกตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะ ก็แนะนำว่าลองตรวจเช็คกันดูนะครับ step นี้เนี่ยเรา เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยแนะนำเปลี่ยนสามรายการพร้อมกัน นะครับ ก็คือมีตัวซีลฝาครอบ นะครับ แล้วก็มีตัว นี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนซีลของตัวเซ็นเซอร์ ที่ไปกดพวก camshaft นะครับ ข้างบน แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว O-ring นะครับ ตรงปั๊มจานจ่าย เขาไม่เรียกจานจ่ายเขาเรียกปั๊มแรงดันสูงนี่อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย ตรงนี้มันจะอยู่ข้อต่อตรงแถวนี้นะฮะสังเกตนี่รอยน้ำมันซึมขอบนอกนี่นานมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน แข็งหมดแล้วใช่ไหมไหนช่างมอสบีบเลยอ่ะ เนี่ยมันกรอบหมดแล้วมันเจอความร้อน นะครับ ก็มีอายุการใช้งานพอสมควรแล้วครับ นี่ Skyactiv โฉมแรกๆนี่อ๋อหักเลยนะ เนี่ยมันกรอบมันจะหักเลย มันแข็งแล้ว นะครับเนี่ยมันกรอบรอบตัวแล้ว มันก็พร้อมจะพลีชีพ ทีนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ยแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นเซตให้ครบเลย นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละ O-ring เนี่ยหลายๆคันจะซึมจากตรงนี้แล้วก็น้ำมันจะไหลไปรอบๆ ก็เช็คดูให้ดีก่อนว่ารั่วตรงไหน ทีนี้ไหนๆก็เปิดฝามาแล้ว วันนี้ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งคันนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าเครื่องเนี่ยถือว่าสะอาดนะ เนี่ยไม่มีคราบแบบ เหลืองๆที่เกาะเลยเห็นไหมครับ เหมือนคนฟันเหลืองอ่ะ อันนี้มันคือฟันใส เพราะว่ามันมีแต่คราบน้ำมันที่ ที่ดำนะครับ เนี่ย อันนี้ลูกค้าใช้น้ำมันของที่ร้านนะครับ เนี่ยให้ดูเลยเป็นลูกค้าประจำ นะฮะ แล้วก็สังเกตดูครับว่า ตัว camshaft เนี่ยยังไม่มีเส้นเห็นไหมเนียน ถ้าใครดูของใน อี พี ที่เป็นตอนของ Skyactiv Diesel จะเห็นว่าเป็นเส้นเยอะมากเห็นไหมอันนี้คือสภาพปกติ มันจะเนียนใสนะครับ นี่หน้าตาอาจจะแตกต่างกันแต่มันคล้ายๆกันนะครับ หลักการทำงานก็เหมือนกัน เห็นไหมอันนี้มันจะมีตัว ตัว rocker arm เนี่ยหรือว่ากระเดื่องก็ได้เนี่ยมันจะไปกดเอาไว้นะเขาก็จะมีระยะที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็หลักการทำงานประมาณนี้ทำไมถึงต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีนี่แหละคือคำตอบนะครับ ส่วนวาล์วเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีสปริงปิดอยู่ การที่เราไป flushing น้ำมันเครื่องเนี่ย มันจะเข้าไปล้างนะครับ พวกตามซอกต่างๆ ที่อย่างเมื่อวานช่างมอสประกอบเนี่ยอันนี้เขาเรียกประกับ ประกับตรงนี้มันจะมีซอกอยู่มีมันจะมีรูน้ำมันฉีดขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย แต่นี้มันเป็นรูน็อตผมเปรียบเทียบให้ดู น้ำมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีหมวกครอบ นะฮะถ้าเกิดว่าการกดของวาล์วพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยอันนี้เขาใช้น้ำมันดันอ่าใช่ ตัวนี้ใช้น้ำมันดัน เป็นเป็นแรงดันน้ำมันเห็นไหมครับ วาล์วเนี่ย วาล์วของ Skyactiv เนี่ยถ้าดูตามรูปลักษณ์อันนี้ผมก็เพิ่งเปิดครั้งแรกนะฮะต้องบอกเลยเขาจะใช้ น้ำมันอ่ะวิ่งในท่อยาวๆตรงนี้ถ้าจะมองตรงนี้ดีๆมันไม่ได้เป็นท่อแบบที่เราเห็นแต่มองโครงสร้าง มันจะมีหมวกตรงนี้เป็นระยะเห็นไหมครับเขาใช้แรงดันน้ำมันเครื่องคล้ายๆของตระกูล วีเทค แหละ นะครับเพื่อดันยกองศานะครับให้ให้วาล์วมันเปิดเพิ่มในฝั่ง ไอ ดี นี่ มันไม่มีในฝั่งไอเสีย อ่าฝั่งไอเสียเหมือนจะไม่มีมีไหมมีฝั่งไอเสียก็มีอ่ามีนี่ครับมีนี่มีหมวกนี่เท่ากับว่าวาล์วของ Skyactiv ยกได้ทั้งสองฝั่งเป็นหมายถึงว่ายกเป็น step นะปกติเนี่ยมันหมุนตามท้องช้างตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่มันมีการใช้ไฮดรอลิกเข้ามาช่วยอีกไฮดรอลิกคือแรงดันของน้ำมันเครื่องนี่แหละคือที่มาที่ผมเคยพูดว่าถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาน้ำมันเครื่องมันเสื่อมสภาพแรงดันมันตก pressure มันตกเนี่ยมันก็ทำให้การยกแบบนี้แรงมันหายไปวาล์วมันก็จะไม่ได้จังหวะในการยกแรงก็จะหายไปนิดนึงนะครับหรือน้ำมันเครื่องขาดเนี่ยเวลาน้ำมันเครื่องมันวน loop ไม่ทันกันเนี่ยมันก็จะดูดเอาเป็นฟองขึ้นมานะครับพอฟองมันขึ้นมาเนี่ยมันก็มีจังหวะที่มันทำงานช้าหรือไม่สัมพันธ์กันนั่นแหละอันนี้ถึงเป็นที่มาว่าถ้าให้ดีลูกค้าควรจะเปลี่ยนของดีๆนะครับเนี่ยอย่างตำแหน่งนี้มีเซ็นเซอร์ฝังจากข้างหน้าเห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวเคาน์เตอร์นับรอบเขาจะนับตรงนี้ นี่เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็ชัดๆนะครับคันนี้ สะอาดดีเรียบร้อยเลย นะครับ แล้วก็จะมีหัวเทียนเห็นไหมหัวเทียนจะอยู่แยก นี่อันนี้เป็นหัวเทียนนะครับนี่ที่เราเปลี่ยนกันจะมีทั้งหมดสี่หัวหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็จะมีเนี่ย ใช้เป็น O-ring ชุดเดียวกันหรือซีลฝาครอบวาล์วเนี่ยตัวเดียวมาครบหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้น่าจะเป็นทิวที่ มีน้ำมันเนี่ยนี่เป็นรางลากยาวเลยก็เอาเป็นว่าหลักๆให้ดูวันนี้คืออะไรน้ำมันเริ่มซึมก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรนะครับก็คอยเช็คนะครับถ้ามันซึมแบบหมาดๆจะใช้ไปก่อนก็ได้แต่อย่างเคสนี้คือลูกค้าเนี่ยเขาพร้อมจะ service ก็นัดเข้ามาทำเลย นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ควรจะเปลี่ยนทีเดียวให้มันครบไปเลยไม่ต้องมารื้อหลายรอบนะครับ ตอนนี้ช่างกี้เขาก็แกะอะไหล่ออกมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันนิดนึง นี่อันนี้เป็นอะไหล่แท้หมดนะครับเราใช้ของ Mazda หมดนะฮะ แล้วก็ของแท้มันจะนิ่ม เนี่ยครับที่เมื่อกี้ช่างมอสหักอย่างเงี้ยแล้วมันหักไปเลยนี่มันไม่หักเห็นไหม เนี่ย มันนิ่มครับเหมือนหนังยาง อันนั้นจะเป็นเหมือนยางเก่านะฮะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนทำความสะอาดพวกนี้แล้วก็ใส่ประกอบคืน นะครับก็น่าจะได้คำตอบด้วยเนอะในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับว่า ถ้าใช้ของดีแล้วข้างในสภาพจะเป็นยังไงนะครับผมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ มันจะใส นะครับเหลืองเหลืองตรงนั้นคืออะไรน้ำมันมันเลอะครับน้ำมันเก่าเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเช็ดมันก็จะออกนะครับดูตรงไหนดีอ่ะเนี่ยผมเช็ดตรงนี้ให้ดูก็ได้ เนี่ยเห็นไหมหายไปแล้วเมื่อกี้นี้เห็นนะรอยมันขาดจากกันนะครับ ความลื่นของน้ำมันสำคัญมากนะครับใช้ของดีเครื่องก็ไม่โทรมนะครับถ้าคุณอยากจะเหยียบคุณอยากจะซิ่งคุณก็เหยียบได้อย่างมั่นใจนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเปลี่ยนเนี่ยโอลิงตรงนี้อีกอันหนึ่งทำก็ทำให้จบไปเลยม้วนเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกัน ใน ในตอนต่อไปแล้วกันนะครับจริงไหมครับช่างตาลครับ ครับ เด็กเด็กเด็กเก่าเด็กเก่า
อ๋อเอ้ย
นี่เนี่ยใช่ไหมครับช่างกี้ครับเนี่ยครับ
อ๋อน้องช้างนี่เอง
อ๋อโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ